สวัสดีครับ ที่ช็อปมาแล้วจ้า วันนี้จะมารีวิว แผ่นหอมติดแมส อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เรียกว่าเป็น Gen3 แล้ว ถามว่าแตกต่างกับรุ่นก่อนยังไง ก็เป็นผ้าสปันเหมือนกันนะครับ อันนี้ทางร้านคุณพี่ใจดีส่งมาให้ทดสอบกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เพราะว่า มีแบบ refill ให้ด้วยเติมได้ทั้งวันหอมได้ทั้งวันบอกได้เลยว่าสะใจแน่นอน มา unbox กันให้ดูกันเร็วๆ ไวๆกันเลยดีกว่า นะครับ วันนี้รู้สึกว่ากล้องทำงานดีมาก ปกติเนี่ยมันสั่นเป็นเจ้าเข้าเหมือนมีกุมารทองมาสิงเลย นี่ ข้างในก็จะมี ตัว refill ให้ 1 ขวดนะครับ แล้วก็ มีซองให้อยู่ข้างใน 25 ชิ้น อันนี้ผมแกะใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า ขณะที่ใช้อยู่เนี่ยเขาใช้กันยังไง นะครับ อันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้างในเนี้ยจะไม่มีน้ำยาให้นะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นแผ่นเปล่าๆนะครับ แห้งๆ นะครับ นี่เห็นป่ะแห้งๆจะไม่มีรอย น้ำยาเลย ปกติเนี่ยถ้าเขาชโลมน้ำยามาเนี่ยมันจะเป็นรอยเปียกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบแห้งๆนะครับ แล้วเวลาคุณใช้คุณก็เปิดฝาตัวนี้ ทาตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปแปะที่แมสนะครับ แล้วเสร็จแล้วช่วงระหว่างวัน เราก็ เอาไอ้ตัวเนี้ย เปิดฝาออกมา แล้วก็ไปทานะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นลูกกลิ้ง นะครับ นี่ผมแค่เปิดห่างๆผมว่าได้กลิ่นแล้วนะเนี่ย หอมมันหอมมากเลย นะครับ หอมแบบเหมือน เปปเปอร์มินต์นะครับ ผมว่าโอเคนะสำหรับใช้ทั้งวัน เดี๋ยวจะไปลองกันดีกว่าว่า เจ๋งจริงแค่ไหนกับอากาศร้อนๆ ป่ะ หลังจากที่ทดสอบมาแล้วตลอดทั้งวันนะครับ บอกได้เลยว่าหอมจริงหอมแน่นอนหอมทั้งวันนะครับ กับบนรถสาย 8 ที่อบอ้าวและคนแน่นมากกูต้องมันดมจักแร้ของใครสักคนหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ช่วยชีวิตเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น ควรมีติดไว้ สำคัญมาก นะครับ หมดแล้วหมดเลย และตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ สั่งจองได้ที่ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แปะลิงก์อีกแล้วนะครับ ร้านนี้ต้องแปะลิงก์ตลอดนะครับ เอาเปิดหัวกลับข้างนะครับ อันนี้เป็นงานของคนไทยนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ ไม่ใช่ของ จีนนะครับ เพราะของพี่จีนเนี่ยผมเคยเอามารีวิวก่อนหน้านี้แล้ว กลิ่นมันสุดตีนมากๆเลยครับ ไม่ถึงชั่วโมงครับกลิ่นหายหมดแล้ว อันนี้ของไทยรับประกันได้เลยนะครับ เพราะผมใช้แต่ยี่ห้อนี้ งานเขาดีจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วที่สำคัญ อย่าลืมไปสั่งใช้กันนะจ๊ะ ผมแนะนำนะ มันเป็นของ น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ครับ มันดีมากๆเลย ขอบคุณครับ